สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ห้างขายไข่มุกและเพชรพลอยค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำให้รู้จักกับอัญมณีอีกชนิดหนึ่งค่ะ นั่นก็คือแก้วขนเหล็กค่ะ แก้วขนเหล็กมีอีกชื่อนึงว่ายังไงนะคะ
เรียกว่าไหมดำค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สาเหตุที่เรียกว่าไหมดำนะคะ ก็เพราะเมื่อเรามองเข้าไปในเนื้อพลอย เราจะเห็นลักษณะคล้ายๆเส้นไหมสีดำกระจัดกระจายในเนื้อพลอยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เส้นสีดำก็คือแร่รูไทล์ค่ะ และตัวพลอยชนิดนี้ก็คือพลอยควอตซ์ชนิดหนึ่งค่ะคุณยุ้ย
แต่ละเม็ดจะเหมือนกันไหมคะ
ลักษณะการเรียงไหมไม่เหมือนกันเลยค่ะ เพราะเป็นธรรมชาติค่ะ
อ๋อค่ะ ดูเป็นพลอยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ
แล้วในส่วนของความเชื่อนี้มีความเชื่อกันว่ายังไงบ้างคะ
คนโบราณนะคะมีความเชื่อว่าแก้วขนเหล็กสามารถคุ้มครองป้องกันเป็นเดชเป็นศรีให้กับผู้สวมใส่ค่ะ และในขณะเดียวกันก็ช่วยเรื่องโชคลาภเงินทองวาสนาบารมี ใครเห็นใครก็รักค่ะคุณยุ้ย
ค่ะ แล้วคุณผู้ชมจะดูได้ไงคะว่าเป็นของแท้หรือว่าของปลอม
เวลาดูแก้วขนเหล็กนะคะ อันดับแรกเลยเราต้องพิจารณาจากเส้นไหมค่ะ เส้นไหมนะคะ สีดำจะต้องกระจัดกระจายไม่เรียงตัวเป็นระเบียบเกินไป และไม่มีลักษณะเหมือนเข็มฉีดยาค่ะ โคนไหมจะกว้างกว่าปลายไหมเล็กน้อย เนื่องจากเป็นธรรมชาติค่ะ ในขณะเดียวกันเมื่อเราพลิกพลอยนะคะ เราจะเห็นแสงระยิบระยับ ซึ่งนั่นเกิดจากชั้นควอตซ์ที่ไม่เรียบเนียนและไม่สม่ำเสมอด้วยความเป็นธรรมชาติเหมือนกันค่ะ ถ้าเรียบเนียนเกินไปนะคะ คุณยุ้ยต้องตั้งสมมติฐานค่ะว่ามาจากเรซินซึ่งเป็นการสังเคราะห์ค่ะ คุณยุ้ยคะ พลอยเม็ดนี้มีขนาดเท่าไหร่คะ
ขนาดเม็ดจะอยู่ที่ 18.3 คูณ 22.8 มม.ค่ะ
เดี๋ยวลองชั่งให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะคะ คุณผู้ชมทายถูกไหมคะว่าจะมีไซส์ประมาณกี่กะรัตกันเอ่ย
ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันเลยนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ 36.27 กะรัตค่ะ
โอ้เป็นพลอยไซส์ใหญ่เลยค่ะ 36.27 กะรัตนะคะ ซึ่งเหมาะที่จะทำจี้หรือว่าทำหัวแหวนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องนะคะลองเทียบบนนิ้วให้ดูค่ะ คุณผู้ชมจะได้นึกภาพออกว่าไซส์ขนาดนี้เนี่ยจะเป็นขนาดประมาณไหนค่ะ เดี๋ยวลองวางให้ดูเลยนะคะ จะเห็นได้ว่ามีขนาดใหญ่กว่ามือนิ้วมือของผู้หญิงเล็กน้อยค่ะ สามารถทำแหวนชายหรือทำจี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ พลอยเม็ดนี้ห้างขายไข่มุกและเพชรพลอยของเราจำหน่ายพร้อมใบรับประกันพลอยแท้ค่ะ มีราคาอยู่ที่เม็ดละ 1,990 บาทค่ะ แต่ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นให้ค่ะคุณยุ้ย
ใช่ค่ะ ลดเหลือแค่ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ ย้ำเลยนะคะ ราคานี้เป็นพลอยแท้แน่นอนค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทั้งทางออนไลน์และหน้าร้านนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0864881174 ค่ะ หรือจะแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่ห้างขายไข่มุกและเพชรพลอยค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ ขอบคุณค่ะ